พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเอ่ย อ่า วันนี้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะคะ ใช้แต่ตัวและหัวใจนะคะ มา cardio กันนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ วันนี้ไปกินข้างนอกจนอิ่มแป้กันมานะคะ พักสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วนะคะ มาออกกำลังกายตามซินดี้กันนะคะ ใครพร้อมออกเลยนะคะ ใครยังไม่พร้อมนะคะ แชร์ไว้นะคะ แล้วย่อยอาหารหมดแล้วออกกันเลยค่ะนะ อ่า ตอนนี้ให้ตามนะคะ เพื่อนๆกันมาก่อนเตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำกันให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ cardio เสียเหงื่อแน่นอนนะคะ เป็นท่าที่ง่ายๆ ใครก็ทำได้ ใครก็ทำได้นะคะ เพจซินดี้นะคะ ถ้า weight training ก็จะมีตั้งแต่ระดับเบื้องต้นนะคะ ถึงระดับยากนะคะ แต่วันนี้นะคะ กลางๆง่ายๆนะคะอ่าแนะนำตัวก่อนนะคะ โค้ชซินดี้นะคะ สี่สิบเจ็ด ยังเป๊ะคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะอ่าโอเค เพจ Fit Return by Cindy นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามไว้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ไลฟ์นี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วใจดีนะคะ ใจดีกว่านั้นนะคะ ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดไลค์เพจกันนิดนึงนะคะ แต่ที่ซินดี้อยากให้ทุกคนได้นะคะ ก็คือการแชร์และไปทำนะคะอ่ะ ดูนะคะ วันนี้เอาพุงสามชั้นออก มันไม่ใช่ cardio ธรรมดาหนึ่งเกร็งหน้าท้องดึงขาขึ้น เตะให้ต้นขาด้านในตึงนะคะ หนึ่งได้หน้าท้องสองได้ต้นขานะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะหนึ่งนาทีสิ่งที่ต้องนะคะ ตั้งใจคือตอนเตะ เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้อง เวลาเกร็งมันจะเกร็งส่วนด้านข้าง เกร็งส่วนด้านข้างเรายกขาขึ้นสูงนะคะอ่าอย่าอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้เลยเลยนะ อย่างเงี้ย เกร็งหน้าท้องนะ โดยเฉพาะหน้าท้องด้านข้าง ดึงขาขึ้นสูงนะคะ เตะสูงให้กว่าเอว เตะสูงสุด ได้แค่ไหนแค่นั้น เกร็ง เตะ เกร็ง เตะ เกร็ง เตะ ไปเรื่อยๆ หนึ่งนาที พร้อม จับเวลา ไปทีละท่านะคะ จัดมาให้สี่ท่า แต่ไม่ยอมให้ใครพัก <laughs> ไว้นะคะ ระหว่างเซตจะให้พักแต่พักไม่นานค่ะ cardio พักนานไม่ได้เราแบบเหมือนเตากำลังเผาอะเผาอยู่แล้วก็เลิกพัด เลิกพัดเป็นไงคะ ไฟมอด เลิกเผากันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีการพักนานพักจิบน้ำระหว่างเซตหนึ่งนาทีเราต้องเริ่มใหม่กันนะ ไปเลยหนึ่งนาที พร้อม พร้อมยัง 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 พร้อมแล้วนะคะ ใครไม่พร้อมโค้ชพร้อมแล้ว <laughs> อ่าสาวๆไป เตะให้สูง เกร็งหน้าท้องด้านข้างไป นาฬิกานับแล้วนะคะ ไป ไปเกร็งหน้าท้องด้านข้างนะคะเก็บ เอ เอส นะคะในหน้าท้องด้วย เตะให้สูง เกร็งหน้าท้องด้านข้างจัด ไป ใครทรงตัวไม่อยู่นะคะให้จับผนังแล้วเตะทีละข้างนะคะใครที่แบบทรงตัวไม่ดีนะคะเนื่องจากน้ำหนักตัวเยอะเข่าไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเอามือข้างหนึ่งนะคะเท้าผนังแล้วเตะให้สูง ทำทีละข้างข้างละสามสิบวินาทีนะคะ อันนี้นะคะหนึ่งนาที เพราะว่าสลับซ้ายขวานะ ไป อ่ะหนึ่งนาทีแล้วเย้ ต่อไปนะคะท่าที่สองดูนะคะ ท่าที่สองนะคะ เราตั้งการ์ด ตั้งการ์ดชกแตะส้นเท้าชก งัด ช่วงงัดเกร็งหน้าท้องเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าท้องตึง ตึงมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูนะคะ ตั้งการ์ดชกเตะส้นเท้าชกเวลาอยากได้แขน เกร็งชกเกร็งชกเกร็งชกนะคะไม่ใช่แบบยื่นยื่นไม่ได้ยื่นเกร็งชกเกร็งชกเกร็งงัดเกร็งชกเกร็งชก งัดอย่างนี้นะคะดูด้านข้างกันนะคะว่าโค้ชชกไง ตั้งการ์ดนะคะเอาฝ่ามือหันเข้าชกชกเกร็งงัด ชกชก งัดช่วงงัดนะคะเป็นช่วงสำคัญมาก เพื่อนๆนะคะเกร็ง ลองเกร็งแล้วงัดดูจะรู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อท้องทำงานเยอะมาก งัดเกร็งงัดลองทำดูนะอ่ะพร้อมหรือยังนะคะคิดว่าทำกันถูกนะคะอ้าวไป ชก ชกงัด ชก ชก งัดไปเกร็งหน้าท้อง นะคะตอนชกเกร็งมือนะคะ ออกแรงนะคะยาวไปตั้งแต่หัวไหล่ยันแขนเลยนะคะออกแรงที่หัวไหล่ยันแขนนะคะงัด ใครอยากได้แขนอยากได้ท้องหมดเลยในท่านี้นะคะช่วงที่งัดศอกขึ้นนะคะเกร็งหน้าท้องแล้วงัดขึ้นจนหน้าท้องตึงนะคะงัดนะคะชูศอกขึ้นสูงสุด นะคะ ไป ชกชกไป อ้าวอู้ไป อ่าไปเรื่อยๆหนึ่งนาที ไป ไป ชกไปชกชกงัด ชกชกงัดโอ้โอ้ไป อ่าหนึ่งนาทีแล้ว เออ นะคะ อ่า ต่อไปต่อไปยังไม่จบ ท่าต่อไปนะคะเมื่อกี้นะคะมีท่านี้ไปแล้วนะคะแล้วก็มีท่าชกไปแล้วนะคะยังมีท่านี้อีกนะคะเราจะเกร็งกล้ามเนื้อท้อง หมุนตัวบิด กลับมาบิด กล้ามเนื้อท้องจะถูกบิด บิดเป็นเกลียวนะคะไขมันก็จะกระจุยออกนะคะถ้าเราเกร็งกล้ามท้องเกร็งกล้ามท้อง บิด บิด นะคะเสร็จแล้วเตะหนึ่งเตะสองนะคะการที่เตะให้หน้าท้องลด จะต้องเกร็งหน้าท้องไว้ก่อนเตะแล้วเตะให้สูงเกร็งเตะเกร็งเตะเหมือนเราทำเล็กๆนะคะแต่ว่าทำทีละข้างนะคะแต่ว่าเป็นท่ายืน นะคะแต่ถ้าสมมุติเราเตะอย่างนี้ <laughs> เราเตะตามสบายไม่มีการเกร็งหน้าท้องเลยนะคะมันเหมือนเราเล่นเล็กนะอันนี้เราเล่นท้องเกร็งหน้าท้องเตะ เกร็งหน้าท้องเตะ เตะสูงๆนะคะมันจะได้นะคะออกแรงกล้ามเนื้อส่วนท้องล่างนะคะอ่ามาดูท่าอีกทีนะคะ ตั้งการ์ด เกร็งหน้าท้องพร้อมบิด บิด เกร็งหน้าท้องเตะ เตะ ไป ไป เตะ เตะอ้าวหนึ่งนาทีจับเวลาเพื่อนๆทำกันถูกแล้วนะ อ้าวไปเลยเพื่อนๆปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งสอง ไป ไป หนึ่งสอง ไป ไป หนึ่งสองอ้าวแชร์กันนะคะแชร์กัน นะคะมาร้อยคนขอร้อยแชร์นะคะ ไป ไป ร้อยคนทำร้อยคนเลยนะอ่าใครแชร์แปลว่าทำนะคะฝากแชร์กันด้วยนะคะฝากเพื่อนกันด้วย โอ้ กลับไปทำกันนะ ไปไป แล้วเตะไม่สะบัดเข่านะคะเตะขึ้นตรงๆสูงไม่ใช่สะบัดเข่า ไป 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 เออ เออหนึ่งนาทีครบต่อไปนะคะมาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำด้านข้างให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ ดูนะคะ เราจะอยู่ในท่า full plank นะคะห้ามหลังแอนห้ามตูดโด่งนะคะเราอยู่ในท่า full plank เกร็งหน้าท้องดึงขาเข้า ยืดตัวขึ้นนะคะลงมาปุ๊บดีดขาออกไปให้ไกลที่สุดเกร็งหน้าท้องกลับมากลับมา ดีดตัวขึ้น ทำต่อเนื่องหนึ่งนาทีนะคะสิ่งที่ทำผิดกันคือ ก้าวไปแค่นี้ เห็นไหมตูดก็โด่งก้าวไปแค่ขีดก้าวไปบางคนก้าวแค่นี้บางคนก้าวแค่นี้ไม่มันต้องก้าวไปให้ตึง ตึงเลยนะคะแล้วก็กลับมาให้ลึกกลับมาให้ลึกยืดตัวขึ้นอ่าดูอีกครั้ง ยืดออกตัวตรงไป ให้สุดตัวตรงสุดเกร็งหน้าท้องขึ้นตัวตรงเป็นกระดานดึงขาเข้าให้ลึกสุดยืดตัวขึ้น นะคะทำถูกต้องแล้วจับเวลาหนึ่งนาที เอาไปไหนอะนาฬิกา อย่ารีบ โอเค เริ่ม หนึ่งนาทีนะคะทำด้านหน้าให้ดูนะ ยก ดีดตัวไกลให้สุด จับมาให้ลึก ยก ไม่ได้กระโดดนะถ้ากระโดดหนึ่งนาทีตายเลยนะคะสามสิบวินาทีก็เหนื่อยแล้วนะเต็มที่เบอร์ปี้นะคะยี่สิบครั้งก็เก่งแล้วนะถ้ากระโดดอ่ะ อ่ะ ไปเพื่อนๆทำได้ ใครที่แบบเวียนหัวนะคะอายุเยอะแล้วนะคะสิ่งที่ทำคือ ช่วงยืน ยืนให้นานนิดนึงนะคะแล้วก็จะไม่เวียนหัวนะคะ ยืนให้นานนิดนึง ท้องหิวหิวมาออกไม่ได้นะคะ cardio เดี๋ยวกล้ามเนื้อหายเป็นลมด้วย นะคะ พลังงานต้องพอเหลือบ้างนะคะอย่างเช่นเหลือสักสองร้อยห้าสิบแคลไว้ออกเซตนี้นะ อ่ะหนึ่งนาทีแล้วค่ะสี่ท่าเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมตอบกันหน่อยเร็ว ใครที่เพิ่งเข้ามามาดูเซตที่สองกันนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแชร์ไว้นะคะแชร์ไว้ทำกันด้วยนะคะมาดูเลยนะคะ เซตที่สองเราจะเริ่มกันเลยอ่ะมาดูท่าแรกเลยนะคะเอามือไว้ที่หลังหัวไปอย่างนี้นะคะหนึ่งนาทีเซตแรกพูดไปแล้วนะเซตสองลุยลูกเดียว ลุยลูกเดียว จับเวลาแป๊บ อ่ะไปเพื่อน ลุย พี่ๆในห้องนี้ที่อายุมากกว่าสี่สิบเจ็ดปีมีไหมคะแนะนำกันหน่อยนะคะ ทำไหวไหมคะโค้ชอยากรู้นะคะถ้าคิดว่าไหวนะคะอ่าโอเค นะคะถ้าประมาณนี้ทำได้ทุกคนนะคะ สิ่งนี้ก็จะได้รู้สึกว่าแบบโอเคจัดท่ามาให้ทุกคนทำได้นะคะ ไปนะคะไป เตะขาให้สูง เตะขาให้สูงนะคะวันนี้ใช้แขนเยอะมากนะคะได้แขนด้วยนะ ไปใครอยากไขมันกระจุย ถ้ากินนะคะถ้ากินพอดีพอดีนะคะมื้อเย็นนะคะ นะ แล้วมาเบอร์นี้นะรับรองไม่อ้วน นะคะแต่ถ้ากิน หนึ่งพัน นะคะมาออกสองร้อยห้าสิบมีปัญหานะ <laughs> มื้อเย็นนะคะถ้าเราออกสองร้อยห้าสิบนะคะเต็มที่เรากินได้สี่ร้อยห้าสิบแคลนะคะอ่าถ้าออกเซตนี้กินได้สี่ร้อยห้าสิบแคล อ่า ถ้าไม่ออกกำลังกายนะคะ มื้อเย็นน่ะสองร้อยห้าสิบก็เสี่ยงก็โอเคแล้วเกินกว่านี้เสี่ยงอ้วนแล้วค่ะ เสี่ยงอ้วนแล้วถ้ารู้ตัวว่าเกินสองร้อยห้าสิบแคลนะคะออกกำลังกายเซตนี้เลยแชร์ไว้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะท่าที่สอง ท่าที่สอง เดี๋ยวนะคะนาฬิกา อ่ะท่าที่สองนะคะ โอเค อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ท่านี้ไปแล้วเนาะอ่ะต่อไปนะคะชก ชกงัดนะคะชกชกงัดโอเคนาฬิกาเดินแล้วนะคะ งัด ชกงัด ชกชกงัดเกร็งหน้าท้องด้วย อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะออกกำลังกายกันก่อนนะคะ คุณแม่ซินดี้นะคะนั่งยิ้มแป้นเล็มอยู่นะคะเห็นลูกสาวอายุสี่สิบเจ็ดแล้วก็ยังมาออกกำลังกายดองแดงดองแดง <laughs> โอ้ต่อให้ห้าสิบก็ยังออกไม่ทิ้งอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอยากสาวนานๆหุ่นดีนานๆนะคะไปชกงัด ไปอาม่ามาเลยมามา มามาไหม <laughs> อาม่าอยากออกไหม งัด ชกชกงัดชกชกงัดไปไปงัด ไกลไปงัดอ่ะหนึ่งนาทีแล้วต่อไปนะคะท่าที่สามอย่าเพิ่งไปไหนอยู่กันก่อนอยู่กันก่อน ไปบิดบิดเตะ เตะ บิด บิด เตะ เตะ บิด บิด เตะ เตะอ้าวตามซินดี้มา ตามซินดี้มา เตะให้สูง เตะ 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 สูงสูงเลย เอาบิด บิด เตะ เตะ โอ้บิด บิดเตะ เตะ บิด บิด เตะ เตะ บิด บิด เตะ เตะอ้าวบิด บิด เตะ เตะอ้าวบิด บิด เตะ เตะ บิด บิดเอ้าเตะสูงเตะสูงสูง โอ้
He knows
เตะอย่าบัดสะบัดเท้านะคะเตะไปตรงๆสูงๆนะ
dirty secrets that I keep. Does he know it's killing me?
ไป โอ้
He knows, he knows, does he know?
ไป ไปเรื่อยๆอ่ะ
Another's hands have touched my skin.
หนึ่งนาที
I won't tell him
ครั้งสุดท้าย โอ้ โอ้ อ่ะท่าที่สามผ่านไปต่อไปนะคะ ไป burpee เลยนะคะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูรอบนี้นะคะไป อ่ะดึงเข้าดึงเข้ายืดตัวตรง ดีดขาไปตัวตรงๆจับเข้ายืด หนึ่งนาทีนะคะจับเวลา อ่ะ ยืดขึ้น อ่ะไป ยืดตัวขึ้นนะคะ ออกไปให้ตัวตรงกลับมา ยืดตัวขึ้น ไป ไป เซตที่สองนะคะ อยู่กันก่อนอยู่กันก่อนอย่าเพิ่งไปใครมาทันออกตามเลยนะคะไม่ต้องแชร์แล้วนะคะ ออกตามซินดี้เลย อ่าหนึ่งนาทีนาฬิกาฟ้อง พักหนึ่งนาทีจับเวลา ไม่ให้พักเกินนี้นะคะ cardio จับเวลาหนึ่งนาที เติม shake ก่อน นะคะ cardio หนักๆกลัวกล้ามเนื้อหายกินก่อน อืม กินเกลี้ยงเลยค่ะ อ่าถ้ายังอยู่นะคะมาลุยเซตที่สามกันเลยนะคะแชร์ซินดี้ยังแชร์ซินดี้ด้วยนะคะมาเลยมาเลย ไป ไปเลยนะคะเซตที่สองเริ่ม แชร์ไปด้วยนะคะ อ่ะไป เดี๋ยวดูก่อนนะคะโอเคมันไปละ ไปหนึ่งนาทีเต็งสูง เอาไขมันนะคะออกนะคะ ไป ไปค่ะไป เตะให้สูงเลยอ่ะกองเชียร์เชียร์กันหน่อย <laughs> วันนี้คนเชียร์เยอะมากนะคะคุณพ่อแปดสิบหกคุณแม่แปดสิบสามคุณลูกสิบสองนะคะนะคะคุณสามีคุณแม่บ้านเชียร์กันเยอะเหลือเกินนะคะ <laughs> นะคะ เนี่ยยิ่งกว่าเชียร์บอลอีกนะคะนั่งดูกันหน้าสลดเลยค่ะ <laughs> ว่าบอกว่าเมื่อไหร่จะออกเสร็จนะอาม่าจะดูทีวีเนี่ย พี่พ่อผีมาพานใช่ไหมอาม่า <laughs> ไปนะคะหนึ่งนาที เซตที่สามแล้วอาม่าเดี๋ยวอาม่าได้ดูหนังแน่นอน <laughs> <laughs> อ้าวแข็งแรงแข็งแรงนะคะที่บ้านเลือกกิน อ่ะ ที่บ้านเลือกกินมากค่ะเลือกกินนะคะคุณพ่อก็เลยอายุยืนคุณแม่ก็เลยอายุยืนแปดสิบกว่ากันทั้งคู่นะคะเพื่อนๆเขานี่นะคะขึ้นสวรรค์กันหมดแล้วนะคะเขายังอยู่นะคะเขายังอยู่เพราะว่าเขาเลือกกินไปนะคะ ท่าที่สอง ไปชกอากงบอกว่าไม่ห่วงนะคะเรื่องออกกำลังกายแรงดีนะคะอากงบอกพูดไม่หยุดไม่เจ็บคอไง <laughs> ใช่โค้ชบอกได้เลยนะคะว่าออกกำลังกายอะชิล นะคะพูดนะคะเจ็บคอกว่าค่ะ โอ้ ชกเก่งหน้าท้องงัด ใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะต้องไปดูนะคะว่าซินดี้สอนโฟกัสท่านะคะแต่ละท่ายังไงนะคะ จะได้ออกได้ถูกต้องนะวันนี้จะเอาท้องนะคะถ้าออกไม่ถูกจะได้ขากับได้แขนนะคะ อ่ะไป ไป โอ้ชกงัดชกชกงัดชกชกงัดฮู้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  งัดอ้าวไป หนึ่งนาทีในการจับไหมเนี่ยโอ้ ไปไป ไป ฮู้ ยังไม่หนึ่งนาทีนะคะ ไปเรื่อยๆ อ่ะ หนึ่งนาทีแล้ว ต่อไปนะคะ ท่าที่สามกันเลย ใครอยากเอวเล็กมั่งใครอยากได้กล้ามเนื้อท้องด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ร่องสิบเอ็ดบ้างจัดเลยท่านี้ โอเคสะบัดไม้แขนมากไปนะคะนาฬิกาติงตองนะคะ อ่ะไป Apple Watch อย่าเพิ่งเดี้ยง <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจซินดี้หน่อยเร็วกดปุ่มไม่ไปเลย <laughs> อ่ะไปบิด บิดกลับมาเตะ เตะ บิดบิด เตะเพื่อนๆเหนื่อยยังคะเพื่อนๆเหนื่อยยังยังไม่เหนื่อยหรอกรู้นะคะสามสิบกว่านะคะยังไหวอยู่แน่นอนนะคะสี่สิบก็ยังแจ๋วกันได้นะคะห้าสิบนะคะ ต้อง ดูแลตัวเองดีนิดนึงนะคะ สตาร์ทเร็วนะคะหุ่นสวยเร็วแล้วก็แก่ยากนะคะใครที่เซลล์ไขมันร่างกายนะคะเยอะนะคะมันจะทำให้เซลล์เสื่อมนะคะสังเกตว่าคนหุ่นดีนะคะ น่าจะเด็กนะคะถ้าเขาไม่กลำแดดนะคะ ส่วนคนที่แบบแม้กระทั่งตัวเองอ่ะช่วงอ้วน ทำไมถึงดูแก่นะคะเพราะว่าเซลล์ไขมันเยอะนะคะมันทำให้อายุเซลล์เสื่อม นะคะช่วงที่ผอมลงนะคะมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเซลล์ไขมันลดลงนะคะเราก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นถูกไหม ไม่ใช่เรื่องเหนียงออกอย่างเดียวนะคะเป็นเรื่องเซลล์ไขมันด้วยนะคะ ที่ทำให้เราดูอายุน้อยลง ต่อไปนะคะลุย ท่าที่สี่
We knew that you could do it. Sing oh, eh, oh.
อ อ่ะไป
Fire, feel the
ไปไปไป ยก
Show the room what you can do. Prove to them you
ยก หนึ่งนาที
about you, but I feel better when I'm dancing.
ถ้าอยากได้ง่ายบอกกว่านี้นะคะ บอกได้ค่ะ ง่ายแบบเพลินๆนะคะ คิดว่านะคะหนึ่งสองสามนะคะท่าหนึ่งท่าสองท่าสามไหวทุกคนมีท่าสี่นี้แหละ ลุกๆขึ้นๆเนี่ย ห่วงพี่ๆเหมือนกันนะคะค่อยๆทำนะคะยืนให้นานขึ้นได้นะคะ อาจจะคนดูอายุเท่าไหร่ไม่เขียนบอกกันเลยนะคะซินดี้ก็เข้าใจว่าสี่สิบเหมือนกันนะ อ่ะ ใครอยู่ถึงเซตสามบอกกันหน่อยแล้วส่งสติกเกอร์กันหน่อยแล้ว ใครอยู่ถึงเซตสามบ้าง ไป หนึ่งนาที ไปเรื่อยๆ เห็นไหมแป๊บๆหนึ่งนาทีละ จบ ยืดกล้ามเนื้อต่อ พักหนึ่งนาทีเดี๋ยวเรายืดกล้ามเนื้อกันเนี่ยเพิ่งไปไหนนะ พักหนึ่งนาทีพอ กินน้ำนะคะ ชื่นใจมากเลย ชื่นใจมากๆเลยนะคะ อ่ะ โหยังอยู่กันเยอะเลยอย่าเพิ่งไปไหนหนึ่งนาทีเรามายืดกล้ามเนื้อกัน เวลานะคะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเสร็จนะคะ เราจะต้องยืดกล้ามเนื้อนะคะไล่กรดแลคติกที่คั่งตามแบบกล้ามเนื้อออกอย่างวันนี้บิดเอวเยอะถูกไหมเตะขาก็สูงถูกไหมคะอ่ะมันจะมีอาการปวดเมื่อยได้นะคะแต่เท่าแต่ถ้าเรานะคะ ยืดนะคะยืดเยอะๆยืดให้มันตึงๆนะคะกรดแลคติกที่คั่ง ตามกล้ามเนื้อและข้อมันก็จะออกไป นะคะทำให้พรุ่งนี้นะคะเราสามารถ ออกกำลังกายใหม่ได้นะคะอ่ะมาครบหนึ่งนาทียืดกล้ามเนื้อกันอ่ะ ไล่ตั้งแต่หัวเลยนะคะ ใครไม่เป็น Office Syndrome จะไม่รู้ว่า Upper Body นะคะมันสำคัญชะไหน คนที่แบบผ่าน Office Syndrome นะคะ ก็คือ เกร็งคอบ่าไหล่มาเขาจะรู้เลยนะคะ ว่ามันทรมานประมาณไหนนะคะอาการนะคะ Office Syndrome ก็มีตั้งแต่ขั้นที่แบบนะคะตึงคอตึงบ่าตึงไหล่นะคะ แล้วก็มีระดับที่ว่าชานะคะชาเป็นข้างๆนะคะชาปลายประสาทนะคะเนื่องจากกระดูกนะคะ กระดูกคอนะคะหรือกระดูกบางส่วนเช่นหลังล่างอย่างเงี้ยชอบเป็นกันนะคะอ่าข้อที่หกอะไรอย่างเงี้ยหลังล่างข้อที่หกกดทับเส้นประสาทนะคะทำให้ชาข้างล่างไปเลยนะคะถ้าใครเป็นที่คอนะคะจะชาลงมือเลยนะคะฉะนั้นการยืดกล้ามเนื้อทุกวันเนี่ยยืดตามโค้ชนะคะยืดยืดตามซินดี้เนี่ยจะทำให้เรานะคะลดอาการตึงแล้วเรานอนง่ายขึ้นนะคะการออก cardio ใกล้นอนมากๆทำให้เอนโดรฟินหลั่ง แล้วก็เราเราก็นอนไม่หลับเพราะว่ามันตื่นตัวแต่การยืดกล้ามเนื้อมันจะช่วยให้นอนหลับสบายนะคะอ่านอนหลับสบายสามารถโยคะนะคะหรือยืดกล้ามเนื้อแบบนี้ได้เลยนะคะจะทำให้นะคะอาการที่แบบนะคะเครียดนะคะตามกล้ามเนื้อหลังอะไรอย่างนี้แขนคอบ่าไหล่คลายตัวแล้วเราจะนอนได้หลับสบายมากขึ้นเพื่อนๆลองดูนะถ้าโยคะยากไปยืดตามซินดี้เนี่ยรับกันได้คืนนี้ขอกๆเลยนะคะขอกฟรีเลยนะคะอ้าวไป แตะ ขึ้น แตะ ยืดยืดให้ hamstring ข้างหลังนะคะด้านหลังขาเอ็นหลังขานะคะตึง ไป แยกขานะคะแล้วก็แตะลงไปใครแตะไม่ถึงเท้าแตะให้หลังมันยืดก็พอนะคะ ค่อยๆทำนะคะยืดกล้ามเนื้อเขาค่อยๆยืด อ่ะ อีกท่าหนึ่ง แตะพื้น ยืดขึ้นนะคะ ยืดกระดูกหลังล่างยืดหลังล่างเอ็นหลังล่างนะคะ ไปอยากนอนสบายตามมาอย่าเพิ่งไปไหนอยากนอนสบายตามมาค่ะ อู้ เพื่อนๆลองดูนะคะคนที่แบบ อยู่ต่างประเทศอะซินดี้ไม่ห่วงหรอกเพราะว่าซินดี้อะ รู้ว่าต่างประเทศมี night work นะคะ member ต่างประเทศทุกคนพูดเป็นคำเดียวเลยว่า night work นะคะหลับสบายตื่นมา fresh แต่ว่าห่วง member เมืองไทยนะคะเนื่องจากมันยังไม่ได้เข้าประเทศ มันยังไม่ได้เข้าประเทศฉะนั้นคือทำอะไรได้คะคืออย่ากินดึกการกินดึกนะคะมันจะย่อยในช่วงย่อยเราจะนอนร่างกายจะนอนนะคะ มันก็ต้องมาย่อยนะคะทำให้สมองเนี่ยไม่ได้พักผ่อนนะคะฝันลงฝันร้ายกันนะ โดยเฉพาะคนที่เข้าใจผิดชอบกินอาหารย่อยยากเช่นผลไม้ นะคะที่มีไฟเบอร์สูงในช่วงดึกๆจะรบกวนการนอนเป็นอย่างมากนะคะ กินอาหารอ่อนๆย่อยเร็วๆนะคะ ตอนเย็น หนึ่งนะคะปริมาณถูกต้องสองอาหารย่อยง่ายนะคะในช่วงมื้อเย็น เราก็ยืดเหยียดแค่นี้ค่ะจะช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ อ่ะยืดขาแล้วเราจบกันแล้วค่ะ ยืดนะคะ บางคนนะคะหลังตึง นอนหลับไม่สบายมีบางคนนะคะ หมอนสูงไป นะคะ ปวดคอถ้าปวดคอหมอนสูงไปนะคะหรือหมอนเตี้ยไปก็เกี่ยว นะคะถ้าฟูกนิ่มนะคะถ้าปวดหลังนะคะแปลว่าฟูกนิ่มนะคะ ให้หาฟูกใหม่ที่หนึบ นะคะถ้ามียางพารา รองส่วนบนนะคะ จะดีมาก จะป้องกันการยุบตัวนะคะแล้วก็ไหลฝุ่นน้อยหน่อยนะคะ บอกบอกเพราะว่าทำอันนี้อยู่ <laughs> เพราะว่าทำอันนี้อยู่นะคะ ที่นอนที่บ้านนะคะจริงๆอยากได้ยางพาราทั้งแท่งเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันแบกขึ้นข้างบนมันหนักมากนะคะ ฉะนั้นก็คือแบบท็อปเป็นยางพาราหมดเลยนะคะ การไรฝุ่นไรฝุ่นจะน้อยลงหน่อยแต่ห้ามไปกระโดดบนที่นอนนะคะ อ่ะยืดขาหน้าแล้วเราจบกันแล้วค่ะ
What you talking about with all your girlfriends?
โอเค
You need to get your back out on the floor.
โอ้ โอเควันนี้จบแล้วนะคะสาวๆนะคะฝากแชร์ไปด้วยนะคะฝากเพื่อนๆนะคะให้ปักหมุดนะคะอายุ สี่สิบเจ็ด เท่าซินดี้นะคะถ้าน้องๆนะคะเริ่มทำตอนนี้ สามสิบ กว่าได้เปรียบนะ ถ้าทำตามซินดี้ในวัย สี่สิบเจ็ดแต่คุณเริ่มที่ สามสิบ กว่านะคะน้องๆเริ่มที่ สามสิบ กว่ารู้ไหมว่าณ สี่สิบเจ็ด น้องๆจะสวยกว่าซินดี้แล้วก็ firm กว่าและก็ดูสาวกว่านะคะอ่ะฉะนั้นกดตามพี่ไว้นะคะส่วนพี่ๆและเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะคะเราทำไปพร้อมกันค่ะแล้วเราจะแก่แบบแข็งแรงนะคะห้าสิบยังเที่ยวไหวนะคะยังเตะปี๊บดังกันนะคะวันนี้ขอบคุณสาวๆทุกคนนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนซินดี้นะคะแชร์ไปทำด้วยนะตัวเองวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Shake your body. And don't be too shy to work them hips. Back it on up and bring it to me.